เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ 10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด BLUE22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ ใน stream นี้ครับทุกคนคือผมเล่นในส่วนของ verse piece ใช่ไหมเล่นไปประมาณชั่วโมงขึ้น แล้วก็เกิดอาการเบื่อเว้ยเพราะว่าค่อนข้างที่จะง่วงก็เลยหาเกมนะครับผมคุยกับน้องๆใน stream เรื่องอนิเมะเรื่องอะไรต่างๆนานานะ จนผมมาเจอในส่วนของ Universal Piece Update เว้ยซึ่งอัปเดตเนี่ย แม่ง game pass ถูกมากๆเลยนะ ค่อยมีแบบไหน ที่ทำอาณาเขตของ Yuta ไม่ก็เป็นแบบภาพโง่ๆอ่ะ อันนี้มันคือภาพระดับ Universal Legacy เว้ย ค่อนข้างที่จะกูดนะ แล้วก็มีผลสั่นด้วยกูลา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 อุ้ย500 Robux คือ และไอ้ด้วยความว่า game pass มัน 500 Robux เว้ยทุกคน คือถ้าผมจะไปเติมซื้อเองเนี่ย มันก็จะราคาค่อนข้างที่จะแพงนี่ครับผม แต่ถ้าจะไปซื้อกับร้านเนี่ย ร้านที่ผมซื้อประจำมันอยู่แค่ rate 5 เท่านั้น แต่มันก็มีน้องคนหนึ่งใน stream แนะนำร้านร้านหนึ่งมาอยู่ที่ rate 6.5 แล้วผมไปส่องโปรไฟล์เนี่ย คือโปรไฟล์มันดูมิจฉาชีพมากเลยนะ แต่ผมก็ลองไปซื้อดูแล้วนี่ครับทุกคน ได้จริง ๆ นะ rate 6.5 นี่สูงสุดๆเลย แล้วก็ไอ้ร้านเนี่ยเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่มันถูกดีนะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าเผื่อใครที่อยากจะซื้อ game pass ถูกๆ อะไรแบบนี้นะ ก็บอกมาจากช่อง Blue Jacket ไม่ได้อะไรครับ ผมแค่อยากจะแนะนำเฉยๆนะ อุ้ยได้จริง โอ้โห เฮ้ย คือร้านเนี่ย ดูน่าสงสัยมากเลยนะ ได้จริงด้วยว่ะ เฮ้ยอันนี้ไอ้ร้านนี้ดีครับ rate สูงแล้วก็ส่งจริง ๆ ด้วย คือคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่สำหรับผมอะมันได้จริงเว้ยเฮ้ยร้านดีอุ้ยแล้วผมได้ผลปีศาจแบบถาวรด้วยว่ะเฮ้ยเราสามารถที่จะ equip ได้ ในราคาเพียงแค่ 500 Robux จาก 4,500 ว้าว โอ้โห ไอ้ร้านเมื่อกี้ เป็นร้านประจำพี่แหละพี่บอกเลย ถ้ายัง rate สูงอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะถ้ายัง rate สูงอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ จะกลายเป็นร้านประจำพี่ทันที แต่ถ้า rate 5เมื่อไหร่กูไม่เติมเพราะว่า <laughs> ไม่มีเงินและเผื่อมีใครบอกเฮ้ยพี่ผมก็อยากได้เหมือนกันผมไม่มีเงินเติม Robux อะไอ้เจ้า Yuta เนี่ยมันทำกันยังไงอ่ะเดี๋ยวเราพาไปทำกันซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะทำจนกว่าจะได้หรือเปล่าหรือว่าจะมาแค่ไกด์แนวทางนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยให้เรา warp ไปที่เกาะใหม่ครับโตเกียวไอแลนด์ เมื่อเรามาถึงในส่วนของโตเกียวไอแลนด์แล้วครับมันจะมี NPC ตัวใหม่ยืนอยู่ ตรงไหนวะตรงนู้นตรงนู้น นี่จะมี NPC 2 ตัวนะทุกคนไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็นในส่วนของการขายผลสันนะครับผมโดยมันจะใช้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ลองไปกดคุยดูแล้วก็ลองหาวัตถุดิบดูนะครับผมแล้วก็ตัวที่2ครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ มันจะเป็น quest นะทุกคนมันจะให้เราไปทำ quest ซึ่ง <laughs> ผมเติมด้วย Robux มาแล้วอ่ะมันก็เลยไม่มีในส่วนของ quest ขึ้นนะครับผมก็ลองไปทำตามกันดูนะสำหรับสายฟรีสามารถที่จะทำได้เหมือนกันแล้วก็ตอนนี้มีในส่วนของคูณ2 luck ด้วยนะครับทุกคนแต่บอกเลยนะว่าคูณ2 luck เกมเนี้ยมันค่อนข้างที่จะขี้โม้ไปหน่อยนะ คือมันดูไม่ค่อยจะคูณ2เท่าไหร่เพราะว่าผมก็ลองไปเล่นดูแล้วนะเนี่ยผมไป ตีเอากุญแจว่าจะลง raid ใช่ไหมผมยังไม่ได้ในส่วนของดาบกันดั้มเลยเว้ย แล้วผมนั่งตีอยู่อย่างเงี้ยไปประมาณ 20-30 นาทีครับ กุญแจที่อยู่ใน rate drop 3% เนี่ยมันไม่ออกเลยนะถึงจะมีในส่วนของคูณ2โชคก็เถอะ เดี๋ยวเราใช้ให้ดู เนี่ยเดี๋ยวผมตีให้ดูครับ 6% ทุกคน ไม่ได้ 6% ที่ตีมาประมาณอ๋อเสียงดังหรือเปล่า 6% ที่ตีมา30 นาทีไม่ drop เลยสักชิ้นนะ ขี้โมนะคือไอ้เกมเนี้ย มันดีทุกอย่างเลยเว้ย นี่คืออีกหนึ่ง map ที่ผมชอบเล่นมากๆนะทุกคนภาพสวย skill ดีแต่มันจะมีบางช่วงที่มันจะปรับให้ skill เนี่ยมันต้องเก็บในส่วนของเหมือนหลอด stamina ใช่ไหมอันนั้นค่อนข้างที่จะเหี้ยไปหน่อยนะครับผมแต่ตอนเนี้ยมันไม่มีแล้วแต่มันติดอยู่อย่างเดียวเว้ยนั่นก็คือของมันค่อนข้างที่จะ rate drop แบบน้อยน้อยทุกคนคือแบบ rate drop มันค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยอะ ดูอย่างซูคุนะดิตอนนี้ผมยังไม่มีซูคุนะเลยนะถึงผมจะมีในส่วนของซอนจินวูยูตง Yuta โกจงโกโจเนี่ย ยังไม่ได้ในส่วนของ Sukuna มาเลยนะ แต่ตอนนี้มันก็ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับผมของหาง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อน ใครที่อยากมาเล่นก็ลองมาเล่นได้นะสำหรับ Universal Piece คนเล่นน้อยมากไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ อาจจะเป็นที่ผมพูดไปข้างต้นก็ได้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage ของเจ้า Yuta แล้วก็ผลกุลาลาลากันดีกว่าครับผลสั่นสะเทือนนะทุกคนผลสั่นสะเทือนนี้ก็ดีมาก เมื่อกี้ผมรีวิวไปรอบนึงแล้วอะแต่ผมลืมอัดคลิปอะทุกคนความพูดมากมายความหมายลืมอัดคลิปอีกแล้ว <laughs> โอ้โห นี่เสียเสียงไปฟรีเนี่ย ทุกครั้งที่ผมพูดเนี่ยผมจะใช้ในส่วนของ energy ในการใช้เสียงเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ผมต้องมาอัด 2 รอบอะแล้วเรารีวิวไปถึง skill สุดท้ายแล้ว โอ้โห ต้องมาอัดใหม่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนี่ครับทุกคนใช้พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะขอสัก 100 ไลค์ได้ไหมทุกคนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ตัว Z กันครับ แล้วก็ก่อนที่ไปดู skill เนี่ยทุกคนเหมือนแอนิเมชันมันจะ bug นะครับผมมันไม่ถือดาบนะ มันถือแค่ในส่วนของปอกดาบเท่านั้นนะครับทุกคนผู้พัฒนาครับ เกิดอาการ bug อย่าลืมแก้ด้วยนะ อย่าทิ้งไปแบบ Second Piece map นี้เป็น map ที่ดีมากๆเลยครับ ควรที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าสักวัน map นี้คนมันจะเล่นเยอะกว่านี้แน่นอนครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วย skill ตัว Z Love Slash จะเหมือนเป็นการฟันเฉยๆนะทุกคนแต่ไม่มีในส่วนของ Animation และก็ skill เพราะว่ามัน bug อยู่ damage ครับ จะอยู่ที่ประมาณ 329,000 นะสำหรับ Love Slash ของเรา อันนี้ทุกคนจะดูเวียนหัวหรือว่าไม่รู้เรื่องหรือเปล่าครับ เพราะว่า dummy แบบนี้มันไม่มีตัวที่ยืนอยู่เฉยๆเลย ฉะนั้นขออภัยด้วยนะ skill ตัว X ครับ พิวๆ skill แค่ skill แรกก็ขาดลอยแล้วเนี่ยครับผม damage อยู่ที่ 610,000โอ้ย ผมลืมเปิดในส่วนของฮาคิด้วยว่ะทุกคน เดี๋ยวเปิดฮาคิครับ แล้วก็ skill ตัว Z damage จะอยู่ที่ 428,000 นะ skill ตัว X ครับ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ 798,000ครับทุกคน skill สวย damage ดี ขอร้องเลยครับผู้พัฒนา ได้โปรดอย่า nerf โอโคสึ Yuta ครับ ให้มันมีพลังเก่งๆ ไว้เล่นหน่อยเถอะ คือถ้า nerf Yuta เนี่ย มันจะไม่น่าเล่นเลยนะ เพราะว่า rate drop ใน map เนี้ย มันค่อนข้างที่จะพูดยังไงดีอะ hard play เกินไปอะเออ ฉะนั้นอะไรที่เก่งๆเนี่ยเก็บไว้เถอะครับอย่า nerf ตัว X อีกหนึ่งรอบครับทุกคน skill สวย damage ดี skill ตัว Z Hello ลิกะ มันจะเป็นการเรียกลิกาออกมาครับทุกคน damage อยู่ที่ 63,000 ไอ้เจ้า skill ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการ stun นะทุกคน ให้สังเกตที่ cooldown ครับ cooldown โคตรไวนะ skill แบบไวมากอะเมื่อเทียบกับพลังอื่นๆ นี่ stun สตูด้วย โคตรเก่งทุกคน ถ้าเทียบกับโกโจเนี่ย โกโจมันก็เก่งแล้วนะ โกโจนี่เหมาะสำหรับมือใหม่มากเลยนะ ใครที่ ไม่เคยเล่นแล้วอยากได้พลังดีๆ สักอันไปทำโกโจนะครับผมย้อนไปดูคลิปได้นะ แล้วก็ skill ตัว V ครับทุกคน อันนี้จะเป็นในส่วนของ Animation Skill นะ Back Fat โคตรเท่ damage 950,000 ครับ มีแอนิเมชัน skill แถม cooldown ยังโคตรไว เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะมีไอ้พวก dummy ที่ยืนอยู่เฉยๆมาให้เรารีวิว skill เนี่ย <laughs> น่ารำคาญมากเลยนะ ไอ้ dummy ที่มาต่อยเนี่ย skill ตัว V อีกหนึ่งรอบครับ Back Fat ไอ้น้อง โคตรเท่ ถ้าเสียงเกมดังไปขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเหมือนในส่วนของ iUniverse Time หรือเปล่า ที่เราปรับในส่วนของเสียงแค่หลอดเดียวเนี่ย เสียงแม่งโคตรแรงเลยทุกคน โคตรดังอะ่ะ แล้วก็ skill ต่อไปครับตัว B Pearl Love อันนี้จะดูเหมือนเป็นในส่วนของ Ultimate นะทุกคน แต่ไม่ใช่ครับ damage 1,500,000ให้สังเกตที่ cooldown ครับ แป๊บเดียว cooldown หมดแล้ว ขอร้องครับ อย่า nerf Yuta เลย Yuta แบบเนี้ยแม่งโอเคแล้วเว้ย ตัว B อีกหนึ่งรอบครับ เป็นการทำให้ศัตรูติด knockback ด้วยนะทุกคน แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับ นั่นก็คือในส่วนของ skill ตัว F กลางอาณาเขตพรมแดนไร้มาด 6,399,999 skill โคตรแรงครับทุกคน skill แรงไม่พอนะ ผมจะบอกให้แม่งวงกว้างด้วย ทุกคนเห็นเจ้า Steam Breaker ที่อยู่ตรงนี้ไหมครับ มันติด damage ด้วยนะ แล้วเมื่อกี้เราได้กล่องมาจากไอ้เจ้า มอนที่อยู่ตรงเนี้ย ติด damage ด้วยนะทุกคน คือวงกว้างแบบมาก ๆ เลยนะครับผม Yuta นี่เป็นหนึ่งในพลังที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้ย้ำอีกรอบครับ คืออะไรที่เก่งๆเนี่ยผู้เล่นชอบแน่นอน รวมถึงผมหนึ่งคนด้วย ย้ำแม่งทุกรอบเลยทุกคนคือแบบมันเก่ง เก่งมากเก่งจริง ๆ เก่งเก่งเก่งจนไม่อยากให้ nerf อ่ะ เออ ใครที่ได้ Yuta มานี้น่าจะเข้าใจความรู้สึกของผมแน่นอนครับ โอเค เปิดกล่อง โอ้ย โอ้โห ได้จอยสติ๊กมาหนึ่งอันว่ะมันน่าจะ ไม่ถึงกับเจ้าตัวนี้ไม่สำหรับกลางอาณาเขต อันนี้น่าจะไกลไปเนาะไม่ถึง อ่ะ ไหนๆเราก็ได้ Ghost Key มาแล้ว เดี๋ยวเราไปตีสุคุนะกันครับ ไปใช้กลางอาณาเขตกับสุคุนะให้ดูนะ โอเค มาเดี๋ยวเรามา ตีในส่วนของสุคุนะกัน spawn เลยไอ้น้องสุคุนะนี่อยากได้มากเลย แต่เมื่อไหร่ผมจะได้เนี่ย skill ตัว B ครับ โอ้ดะโอ้เลือดมันอยู่ที่ 9 ล้านเลยนะ น่าจะตีค่อนข้างที่จะไวอยู่สำหรับสุคุนะของเรา เพราะว่าตอนนี้ พี่มีโกโจ เอ้ยไม่ใช่ Yuta ไอ้น้องเก่งกว่าโกโจด้วย นี่ผมรอโกโจ V2 นะผู้พัฒนา อย่าลืมทำโกโจ V2 ด้วยนี่ครับผม โกโจร่างที่มันตัวขาดอะโอ้โหเอาเอาเอา ครับผม นี่คือเกมที่เรารักไอ้เหี้ย โอเค ตายแล้ว Sukuna ได้อะไร โอ้โห คูณ2กูไม่ได้อะไรเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill เจ้าผลกูลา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 กันดีกว่าทุกคน ในส่วนของผลกูลาลาลานะทุกคนจะอยู่ในระดับของ Legendary นี่ครับผมราคา 1,150 Robux เท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะไม่ไปลองกับเจ้ามอนที่มันเคลื่อนไหวตรงนั้นได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาพวกมอนที่เกาะสุดท้ายแล้วกัน คือเลือดมันก็เยอะแหละ แต่มันไม่น่าที่จะวิ่งไปวิ่งมาอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวผมมาเริ่มต้นกันที่เกาะแรกดีกว่าวะไอ้มอนเกาะสุดท้ายมันดูน่ารำคาญไปหน่อยนะ เพราะว่ามันใช้ในส่วนของ skill ได้อ่ะในส่วนของ skill ตัว Z ผลสั่นครับ เฮ้ย โอ้ damage 313,000ทุกคน ชาร์จ บึ้ม โอ้ วงกว้างด้วยนี่ครับทุกคนวงกว้างด้วย แล้วก็สำหรับใครเฮ้ยพี่ ไอ้ผลสั่นนี่มันสุ่มได้หรือเปล่า สามารถที่จะสุ่มได้เหมือนกันนะ ทุกพลังทุก ability ใน map นี้สามารถที่จะสุ่มได้นะทุกคนตรง power gacha ตรงนี้ โดยมันจะใช้ gem ประมาณ 1,000 แล้วก็สามารถที่จะ auto ได้ด้วยนะ ไอ้พวกผลหายากเนี่ยจะอยู่ใน Mythic นะครับผมส่วนหาง่ายหน่อยก็จะอยู่ในส่วนของ Legendary เอาที่แบบจับต้องได้ก็น่าจะเป็น Legendary แล้วทุกคน rate drop มันอยู่ที่ 5%นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็มาสุ่มได้ตรงนี้ โอ้โห <laughs> แต่จากที่ผมสุ่มมานะ ไอ้ผลที่มันหายากๆเนี่ยมันไม่ค่อย drop เท่าไหร่เหมือนว่าเขาจะปรับไปแล้วหรือเปล่า อันนี้เราได้แค่ผลกากๆใช่ไหมแต่มันจะมีช่วงหนึ่งอะที่ผมสุ่มผลปีศาจแล้วได้ของดีเยอะมากเลย เนี่ย ได้ยามาโตะฟูดสตีมเบเกอร์ซอนจินบูนะครับผมกาวิตี้ไลฟูดอย่างเงี้ย แต่ดูอันนี้ดิอุ้ย หายไปไหนอะไอพวก Legendary อะแล้วแต่ดวงจริงๆนะ skill ต่อมาครับตัว X Quake Smash โอ้โห จะเป็นการทุบพื้นนะ วงก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่แถม cooldown น่าจะ นานกว่า skill ตัว Z อีกนะครับผม ประมาณนี้ skill ตัว C Beat Quake ครับ จะเป็นแอนิเมชัน จะเรียกว่าแอนิเมชันได้ไหมก็น่าจะเรียกได้แหละเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการจับศัตรูนะครับผมแล้วก็บึมบึมบึมนะ อีกรอบหนึ่งครับ โอ้โห โอ้โห skill ตัวนี้แรงมากเลยอะ damage อยู่ที่1ล้านกว่า damage เลยครับ แล้วก็ skill ตัว V Earthquake โอ้ย เขย่าโลกทุกคน damage อยู่ที่ 6 ล้าน damage เอ้ย เอาจริงๆ มันก็เก่งอยู่นะเนี่ยสำหรับผลสั่นของเราครับทุกคน แต่มันติดอยู่ที่ cooldown มันนานไปนิดนึงนะ ไม่เท่ากับ Yuta ที่ cooldown มันจะค่อนข้างที่จะไว แต่ก็ใช้ได้นะครับผมใช้ได้เหมือนกัน เอาจริงๆมันน่าจะเก่งกว่าซอนจินวูเลยมั้งเนี่ยไอผลสั่นตัวเนี้ย คือซอนจินวูถ้าไม่ rework หรือทำอะไรให้มันดีกว่านี้ทุกคน ไอราคา 4,000 Robux นี่ไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่นะ ราคาแพงแต่ damage น้อย skill ไม่ค่อยดีอ่ะเออ แล้วก็ในส่วนของ skill ตัว B ครับทุกคนสึนามิเป็น Ultimate Skill โอ้ย เรียกสึนามิ โอ้โห เชียเดี๋ยวเราต้องไปลองกับบอสดูนะครับ ว่า combo ชุดหนึ่งเนี่ย damage ที่ทำได้ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอ cooldown ก่อน เพราะว่าทุกครั้งที่เรารีตัวเนี่ย มันจะติด cooldown ค่อนข้างที่จะนานไอ้พวก Ultimate Skill อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกับซอนจินวูครับ Steam Breaker skill 1ชุดพอนะทุกคน skill ตัว Z มันโอเค มันได้แหละ <laughs> เมื่อกี้เหมือนมันต้องชาร์จ โอ้โห Steam Breaker นี่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญตัว X โอเค แล้วก็ตัว C ครับแล้วก็ตัว B ครับตัดโลก แล้วก็ตัว B ครับโอ้โห เอาจริงๆ มันก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่นะ คือ skill มันแรงมันใช้ได้แหละ แต่ <laughs> ผมว่า Yuta น่าจะเก่งสุดแล้วอะสำหรับผู้เล่นใหม่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกที่ใช้ในการฟาร์มได้นะครับผม นี่ skill โอ้โห ใช้หลายชุดอะทุกคนกว่าจะตายนะ นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนี่ครับผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้พาไปทำในส่วนของ ability แบบเริ่มต้นถึงจบนะ เพราะว่าผมไปซื้อมาก่อนนะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์นะทุกคนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนไปดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย